วง ไม่รู้ เมียน้อยเมียน้อย ทุ่งดี ข้างไหน ใครจะดี เอ่ยกว่า กัน แล้วสองงามเอ่ยชำระ กาย อิน พอง จงละลาย เอ่ยเป็นของฉัน เอ่ยลูก ลาย ขัด สี เอ่ยทวีวัน ลอง กระแจ จวงจันทร์ เอ่ยกลิ่นเก่า เอ่ย ดอกไม้ เทศา เอ่ยกว่าจะทั่ว ฉลอง ทาง ตัว เอ่ยเหมือนปล่อยเต่า เอ่ยจบ ตั้ง นั่งส่อง มองดู เงา จาก เขมา กันไร เอ่ยไกล ปลิวเอ่ กระจายเอ่ยลายเส้นเอ่ยฝนเป็นร้อย ผัดหน้า ผัดหน้านักลอยเอ่ย อีกเสียวผัดหน้า ผัดหน้านักลอยเอ่ย อีกเสียว เอกอีพึ่งเอ่ยสีพางเอ่ยอาวาสคิ้ว นุ่งผ้า นุ่งผ้ายกริ้วเอ่ยมีราคา นุ่งผ้า นุ่งผ้ายกริ้วเอ่ยมีราคา เอาสบายเอ่ยปักทองเอ่ยเอาลองผมนึกชมนึกชมตัวเองเอ่ย นึกชมนึกชมตัวเองเอ่ยเป็นหนักหนา จะแต่งไปเอ่ยอวดมันเอ่ยจันสุดา น้ำหน้า น้ำในจันไรเอ่ยไหนจะมีน้ำหน้า น้ำในจันไรเอ่ยไหนจะมี ขัดขัดเอ่ยประจำยามเอ่ยงามล้ำทองคำทองคำน้ำหนักเอ่ยศักดิ์สิทธิ์ทองคำทองคำน้ำหนักเอ่ย34 กำไรเอ่ยลงยาเอ่ยราชาวดี มั่งมีมั่งมีมาแต่เอ่ยตายายมั่งมี มั่งมีมาแต่เอ่ยตายาย เอ่ยเม็ดแดง หัวแม่กองเอามาต่อเอามาต่อหาทางเอ่ยยังไม่ขายเอามาต่อเอามาต่อหาทางเอ่ยยังไม่ขาย มาดูเอ่ยตัวพลางเอ่ยทางยิ้มพราย คุยกลายคุยกลายออกจากเอ่ยตำหนักนางคุยกลายคุยกลายออกจากเอ่ยตำหนักนาง
หาผ้าไทย ใส่เสื้อกำมะหยี่
ถึงจะหมด
นี่แม่มานะ อย่าเพิ่งไปเอามานะ
อุ้ย เดี๋ยวไปเอารองเท้าให้นะ มันร้องเร็วปล่อยมันไป เดี๋ยวไปเอารองเท้านะอย่างชนิดที่มัน
สวย
ทองต้องเป็นทองตอนนี้ทองคำเนี่ยมันหนักเท่าไหร่
โอ้โห หลักบาทไหมคะแม่หลัก 20,000 กว่าค่ะหม่อมแม่
20,000 โอ้ ยสองของค่า40 บาทลองคูณซิเท่าไหร่
หนูก็ตกคำนวณไปละ
โอ้โหอ่ะแล้วไม่เป็นไรไปเอารองเท้าที่สอดทองสอดทองสอดทองมาให้
สอดทองสอดทองเลย
นั่นแหละไปเร็วๆเข้าโอ้ยเดี๋ยว
ขาขาขา
อันนี้คืออะไร
พันทองไม่ใช่ค่ะร่มค่ะจ้องค่ะร่มค่ะร่ม
มันล่มนั่นแหละไปเอามาให้เดี๋ยวข้าจะได้เดินกลางแล้ว
เอาร่มทองได้ไหมคะหมอแม่
สวยไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าข้าทำอย่างเงี้ยจะสวยไหม
สวยค่ะอุ้ย นางงามจักรวาลอาย
ไปเอามาเร็วๆเข้า
ค่ะ
อุ้ยหล่อนมัวแต่เดินอยู่นั่นแหละอีนี่ก็นั่งลงอีนี่ก็นั่งลงมานั่งสิลูกไปไหน มาที่สิ
ไปไหน
ไม่ตัวเลย
ยังไม่หยุดสิหยุดกัน มานี่สิ
อ๋อมาตรงนู้น
ไปทางโน้นมาแล้ว
นั่งลง
มาแล้วมาแล้ว
มึงเอากล่องกูมาเปล่ากล่องเครื่องสำอางกูอะ
เอามาไหมคะ
เอามามึงนั่งไปหยิบกล่องมาก่อน อ่ะ วางกูไป นั่งดีๆนะ เอามือไป
รองเท้ามาคะหม่อมแม่หม่อมแม่รองเท้ามาค่ะยังเหรอคะ
ยังไม่ได้
แต่งหน้าก่อน
อ๋อแต่งหน้าก่อนแล้วมาคะอุ้ย
กล่องล่ะเฮ้ย ยันไว้สิ ยันไว้สิมึงไปไหนล่ะ อ่ะ อยู่นี่นี่เอากล่องมาสิ มันสวยไหมวะ
สวยค่ะ
สนใจโซโล่อันนี้ป่ะเจ๊
สวยไหม มึงดูสิ นี่ ดูสีปากกูสิ
แจ่มค่ะแจ่ม
แจ่มอุ้ยนี่ถูกใจเดี๋ยวเอาไปสัก5
แจ่มนะคะ
ช่าง
อุ้ยดีนะคะหม่อม
ดีเหลือเกิน กูสวยไหม
สวยสวยนะคะ
สวยไหม นี่แหวนเพชรสีอะไร
สวยไหมคะ
แดงหัวแมงปอ
สีอะไร
สีแดง
สีแดงนะคะ
สีแดง โอ้ยเนี่ยนะ คุณตาคุณยายของข้าเนี่ยมันรวยรวยรู้ไหมเนี่ย ดูแหวนเพชรเห็นไหม อ่ะ
แสบตาปะคะหม่อม
เอารองเท้ามา
เท้าคุณป้า
รองเท้ารองเท้าหนูรองเท้าเกาะเกาะ
เอามาเอามา อ่ะเกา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 ะบอกให้เกาะ
เกาะค่ะเกาะค่ะใส่รองเท้าค่ะใส่รองเท้า
เอ๊ะคู่นี้กูยังก็ไม่ค่อยได้ใส่มันคับจังเลย
ดีไหมคะ มันตึงไปไหมคะหม่อม
เอาใหม่สิลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาคู่ใหม่นะคะคู่ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
คู่ใหม่ เอาใหม่
แหมพอเหมาะเลยพอเหมาะพอเจาะเลยแล้วหนูก็หลวมหน่อย
มันหลวมไปไหมคะ
มันหลวมนะคะ
หลวมเหรอ
หลวมไหมคะหม่อมแม่
เดี๋ยวข้าลงเดินดูเนี่ย
เอาลองเดินนะคะสบายไหมคะหม่อมแม่
เอ๊ะ เอ๊ะ รองเท้าเขาหลุดไปไหนอะ
มันจะหลุดสิคะเนี่ยนะคะมันหลวมค่ะหม่อม
อ๋อ อันนั้นคู่เก่ามาคู่เก่าไป
คู่เก่านะคะคู่เก่าทองเยอะค่ะหม่อมแม่
โอ้ยแหม
คู่เก่าทองเยอะ
น่ารักน้ำรู้ใจอ่ะ เกาะเกาะเกาะเพราะวันนี้ทองมันหนักเกาะ เกาะ นี่สวยไหม
งามงด
งามจริง
โอ้ยข้าชื่นใจชื่นใจมีอีสองคนอยู่ข้างๆข้า เอา
ลมลม
อัมเบลล่า
อัมเบล่า
อัมเบลล่า
ลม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 
อุ้ยเขา
ๆคะ
บอกแม่หม่อมแม่ส่งภาษาอังกฤษ ต้องเล่นเลยนะ
แปลว่าอะไรคะ umbrella
อัมเบลล่าแปลว่าอะไรวะวันนั้นที่คุยกันอ่ะ
ล่มไปค่ะหม่อมแม่บอกว่าล่ม
อ๋อลบเอามา เปิดเลยเปิด
แล้วจำไว้นะตัวเอง
เปิดหน่อยเอ๊ะ
อัมเบล่าเนี่ยล่ม
เอาเปิดไม่อัมเบล่าล่ม
เข้าใจนะอีเนี่ยมันตอแหล อุ้ยข้ามีคนอย่าง
ปรากฏคันสัน กันกลางเยื่องยางมาประสานพระทองทาน
อุ้ย คราวนี้เถอะ อีจันสุดาเห็นหนาวหนาวแน่จัดการรีบกลับเลย แต่ก่อนนะ หน้าลูกเป็นชุดมากเลย แต่เวลานั้นให้เขาหนักก่อน เขาหนัก เพราะของแม่ไม่กล้าหนักกลัวหัวเขา